สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ข้อ 14 จากรูปมีด้าน AB ยาว 6 เซนติเมตร AC ยาว 10 เซนติเมตร DE ยาว 3 เซนติเมตร และมุม ABC เท่ากับมุม CDE เท่ากับ 90 องศา จงหาว่า AD ยาวกี่เซนติเมตร เราก็เขียน ความยาวตามที่โจทย์กำหนดลงไปที่รูปก่อนนะคะ เพื่อช่วยในการ มองในการวิเคราะห์โจทย์ โจทย์ต้องการอยากทราบว่า AD นะคะ คือส่วนตรงนี้ ยาวเท่ากับกี่เซนติเมตร ดังนั้นจากภาพถ้าเราสามารถหาความยาวของ DC ได้ เราก็จะสามารถหาความยาวของ DE ตามที่โจทย์ต้องการได้นะคะ จากในรูปสามเหลี่ยม EDC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่เนื่องจากโจทย์กำหนดความยาวด้านเพียงด้านเดียวคือด้าน DE นะคะ คือด้านนี้มาเพียงด้านเดียว เราจึงไม่สามารถ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการที่จะหาความยาวด้านของด้าน DC ที่เราต้องการได้นะคะ นี้เราก็ ถ้าพิจารณาจากรูปจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ ที่ซ้อนทับกันอยู่ ถ้าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม คล้ายนะคะ เราก็จะใช้สมบัติในเรื่องของอัตราส่วนของด้านที่สมในกันมาหาความยาวของด้าน DC และ หาความยาวของด้าน AD ต่อไปนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาพิสูจน์กันก่อน จากรูปนะคะ โจทย์กำหนดว่า มุมนะคะ ข้อแรกเลยมุม ABC เท่ากับมุม CDE นะคะ เพราะว่าโจทย์กำหนดว่าทั้งสองมุมนี้ มีขนาดเท่ากันก็คือมุมทั้งสองมีขนาด 90 องศา และมุมนี้นะคะ มุมถ้าเราพิจารณาจากรูปใหญ่จะได้ว่ามุม ACB นะคะ ก็จะเท่ากับมุม ECD เนื่องจากเป็นมุมร่วมนะคะ ACB เท่ากับมุม ECD เนื่องจากเป็นมุมร่วม รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านมีมุมเท่ากัน2มุมแล้ว เราพิสูจน์แล้วว่ามีมุมเท่ากัน2มุมแล้วจากข้อ1และข้อ2ดังนั้นมุมที่เหลือนะคะ มุมที่เหลือ มุมคู่ที่เหลือก็คือมุม BAC ย่อมเท่ากับมุม DEC นะคะ เพราะว่าจากข้อ1แล้วก็ข้อ2ที่เราพิสูจน์แล้ว และ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะจะต้องรวมกันได้180ต่างต้องรวมกันได้180ในเมื่อเท่ากัน2มุมแล้วมุมที่เหลือก็ต้องเท่ากัน รูปสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันได้180องศา เมื่อเราสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่ามุม3มุมเท่ากันแบบมุมต่อมุมนะคะก็จะสามารถสรุปได้เลยว่าตอนนี้รูปสามเหลี่ยม A B C คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม E D C เมื่อเราพิสูจน์ได้แล้วนะคะว่ารูปสามเหลี่ยม ABC คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม EDC เราก็จะมาพิจารณาที่อัตราส่วนของด้านที่สมในกันนะคะเพราะว่าจากสมบัติของรูปสามเหลี่ยมคล้ายจะได้ว่าอัตราส่วนของด้านที่สมในกันจะมี ขนาดเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็มาดู อัตราส่วนของด้านที่สมในกันแต่ละคู่ก่อนนะคะก็จะได้ว่า AB ต่อ DE นะคะได้อัตราส่วนด้านที่สมในกัน1คู่และจะเท่ากับอัตราส่วนของด้าน AC ต่อด้าน CE เท่ากับอัตราส่วนของด้าน BC ต่อ ด้าน DC เนื่องจากเราทราบแล้วนะคะเราก็แทนค่า สิ่งที่เราทราบลงไปก่อน AB ยาว6นะคะ DE ยาว3 AC นี้เรายังไม่รู้เรารู้ว่าเป็น10นะคะส่วน CE นี้ยังไม่รู้ และด้าน BC ก็เป็นด้านที่เรายังไม่ทราบนะคะแล้วก็ DC คือด้านที่เราต้องการจะทราบ นี้ ในการที่เราจะหาความยาวของด้าน1ด้านในอัตราส่วนเราจะต้องรู้อย่างน้อย3ค่าจึงจะหาค่าที่เหลือได้แต่เนื่องจากเราต้องการที่จะหา อัตราส่วนเราต้องการหาความยาวของ DC เราจึงเลือกนะคะอัตราส่วนเลือกสัดส่วนในการหาก็คือ เลือกคู่นี้นะคะคือเลือก6ต่อ3เท่ากับ BC ต่อ DC แต่ถ้าเรากลับมาพิจารณาที่รูปนะคะจะเห็นว่า รูปด้าน BC เป็นด้านประกอบมุมฉากนะคะของรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่เรารู้ความยาวด้าน2ด้านแล้วเราก็จะสามารถหาความยาวของด้านที่เหลือคือด้าน BC ได้นะคะเราตรงนี้ก็ต้องอาศัยความรู้ในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เราต้องการจะหาด้าน BC นะคะ BC เป็นด้านประกอบมุมฉาก จะได้ว่า BC ยกกำลังสองจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก็คือด้าน AC ยกกำลังสองลบกับด้านประกอบมุมฉาก กำลังสองอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน AB ยกกำลังสอง AC ยาว 10 นะคะ ก็ได้ 10 ยกกำลังสองลบ AB คือ 6 ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ 100 ลบ 36 ซึ่งเท่ากับ 64 ดังนั้น BC ของเรานะคะ ก็เท่ากับ 8 หรือลบ 8 แต่เนื่องจาก BC เป็นความยาวด้านเราก็ เลือกค่าที่เป็นบวกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วว่า BC ของเราเนี่ยเท่ากับ 8 นะคะ เราก็มาแทนค่าในสัดส่วน ก็คือ 6 ต่อ 3 เท่ากับ BC คือ 8 ต่อ DC ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า DC ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ 8 คูณ 3 หารด้วย 6 หรือเท่ากับ 4 นะคะ เมื่อเราได้ DC ด้าน DC นี้ยาว 4 เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้ว่า ด้านที่เราต้องการหาคือ AD เท่ากับ ความยาว AC ลบกับความยาวของ DC AC คือ 10 ลบ DC คือ 4 เท่ากับ 6 ซึ่งตรงกับคำตอบข้อที่ 3